มาเริ่มต้นสร้างเชาววัยไหวพริบ ฝึกการคิดเป็น วิเคราะห์เป็นให้ลูกรัก ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเรียนรู้ เปิดประตูสู่โรงเรียนชั้นนำกับ นิทาน เที่ยวสวนมหัศจรรย์ พร้อมกิจกรรมสนุกมากมายภายในเล่ม ฝึกการสังเกต จำแนก เปรียบเทียบ คาดคะเน เชื่อมโยงความคิด และแก้ปัญหาด้วยตัวเอง จากนั้นมาฝึกการคิดเชื่อมโยง ในรู้ไหมอะไรคู่กัน เด็กๆจะได้ฝึกการสังเกตละเอียดละออ สนุกกับการจับคู่สิ่งต่างๆรอบตัว หลังจากเตรียมความพร้อมด้านเชาววัยไหวพริบกันแล้ว เราลองมาทำแนวข้อสอบเข้าโรงเรียนสาธิตจริงๆกันเลย กับติวลูกเตรียมสอบเล่ม 2 เน้นแนวข้อสอบเชาวปัญญา